ในระดับปริญญาเอกอย่างที่ปรากฏ
จะได้ร่วมพิธีซึ่งเป็นพิธีฉลองปริญญานะครับ ในเบื้องต้นจะได้ขออนุญาตได้เรียนเชิญนิสิตคฤหัสถ์ทุกท่านได้พร้อมกันสมาทาน
ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ ดร. พระพรหมบัณฑิต ราชบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส และอุปนายกสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างสูง เกล้ากระผม รองศาสตราจารย์ ดร.สุรพล สุยพรหม การทั่วไป ในฐานะผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา ภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่หลักสูตรบัณฑิตศึกษา และผู้สำเร็จการศึกษาทุกรูปทุกคน ตลอดจนถึงผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีทำบุญฉลองผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ เกล้าขออนุญาตกราบถวายรายงานโดยสังเขปดังนี้ โดยที่สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในสมัยที่พระเดชพระคุณดำรงตำแหน่งองค์อธิการบดี ภาควิชารัฐศาสตร์ คณะเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาเอกในนามของบัณฑิตวิทยาลัยควบคู่กับคณะสังคมศาสตร์ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 เป็นต้นมา โดยเปิดสอนหลักสูตรพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ เป็นสาขาวิชาแรก ตามนโยบายของพระเดชพระคุณที่ให้หลักสูตร ปวส ปริญญาตรีโทเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธให้มีต่อเนื่อง ถัดมาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ ได้รับอนุมัติให้เปิดสอนตามลำดับ ซึ่งในแต่ละปีมีผู้สนใจเข้าศึกษาเป็นจำนวนมาก และเมื่อ ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอกทุกสาขาได้สำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้ร่วมกันถือเป็นประเพณี ทำบุญฉลองผู้สำเร็จการศึกษาเป็นประจำทุกปี ในปีนี้เป็นปีที่ 10 ที่ผู้สำเร็จการศึกษาได้ประกอบพิธีทำบุญ และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณได้มาเป็นประธานในทุกปีที่ผ่านมา โดยครั้งที่ 1 ได้ทำพิธีเมื่อปีการพ.ศ. 2557 มีผู้สำเร็จการศึกษา ทุกสาขาวิชาทั้งสิ้น 38 รูปหรือคน ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2558 มีผู้สำเร็จการศึกษาทุกสาขาวิชาทั้งสิ้น 104 รูปหรือคน ครั้งที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2559 มีผู้สำเร็จการศึกษาทุกสาขาวิชาทั้งสิ้น 81 รูปหรือคน พ.ศ. 2563 มีผู้สำเร็จการศึกษาทุกสาขาวิชาทั้งสิ้น 41 รูปหรือคน พ.ศ. 2565 มีผู้สำเร็จการศึกษาทุกสาขาวิชาทั้งสิ้น 67 รูปหรือคน และครั้งนี้ปีพุทธศักราช 2566 ที่ได้จัดทำบุญเป็นครั้งที่ 10 มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 86 รูปหรือคน
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีติ กับยินดี เหมือนกันและต่างกัน นิดหนึ่ง ปีติ ที่เราแปลว่าความอิ่มใจ หมายถึง ใจฟู ใจเต็ม ถ้าหิว มันก็แฟบท้องแฟบ ใจแฟบ แต่ถ้าอิ่มใจหมายถึงฟูใจ เกิดจาก เรา มั่นใจว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนา จบแน่นอน รับปริญญาแน่ ปีติใช้เวลาตั้งแต่ เราเรียน ผ่านขั้นตอนการประเมิน เสนอวิทยานิพนธ์ผ่าน การกลั่นกรองสอบจนถึงสภามหาวิทยาลัยอนุมัติ ปีติเป็นความรู้สึกของคนที่ หิวน้ำ แล้วมีความหวังว่าจะได้ดื่มน้ำรออยู่ข้างหน้า ได้ยินเสียงน้ำไหล ยังไม่ได้ดื่ม เป็นปีติ และปีติเนี่ยอยู่นาน ส่วนสุข สุขใจท่านเรียกโสมนัส ได้จากการเสวยอารมณ์คือความสำเร็จ เมื่อเราขึ้นไปรับประทานปริญญาบัตร จากพระหัตถ์สมเด็จพระสังฆราช นั่นแหละเป็นความสุข เป็นโสมนัส ปีติก็จะหยุดตรงนั้นเพราะมันเกิดความเป็นจริง แต่ปีติและโสมนัส ไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่แค่นั้น เพียงแต่เรารำลึกนึกถึงย้อน ชีวิตที่ผ่านมา ใช้ความเพียรพยายามอย่างไร จึงมาถึงวันนี้ ผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยุ่งยาก ชนะมาได้ เรารำลึกนึกถึงเราก็เกิดปีติ เพราะฉะนั้นปีติไม่ได้มีเฉพาะผู้สำเร็จ ตามหลักสูตร ปีติเกิดแก่ผู้บริหารหลักสูตรผู้รับผิดชอบหลักสูตร ดังที่ได้เล่าท่านรองอธิการบดี ได้กล่าวถึงจำนวนผู้จบแต่ละรุ่น มีพัฒนาการ ไม่ใช่ว่าจะจบง่ายๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมา พอพูดถึงแล้วก็เกิดปีติใจที่ได้ทำความดี ผลิต ดุษฎีบัณฑิตไปกว่า600รูปคน ดินสอ จะมีคุณค่า ต่อเมื่อไปอยู่ในมือของผู้ใช้ ต้องยอม ให้เขาใช้ประโยชน์จากดินสอ ไม่มีดินสอที่ไหนยิ่งใหญ่โดยไม่มีใครใช้เขียน เพราะไม่ยอมไปอยู่ในมือของใคร ต่อให้เป็นดินสอที่ดี ก็ต้องอยู่ในมือของผู้ใช้ จะเป็นองค์กร ส่วนราชการ สถาบัน หรือแม้แต่คณะสงฆ์ จะมีค่า ต่อเมื่อ รับการเหลาให้แหลม ต้องผ่านขั้นตอนของ ความเจ็บปวด การบังคับ เคี่ยวเข็ญ ที่เรียกว่ากระบวนการเหลาดินสอ กระบวนการท่านทั้งหลายได้ผ่านกระบวนการ กรรม ในการเหลาสติปัญญาของท่าน มาแล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าท่านนึกถึงก็จะเกิดความปีติว่า จากที่เราไม่มีความรู้กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ ไม่มีระเบียบตนเองเราก็ต้องมีระเบียบวินัยในตนเอง ไม่มีสติปัญญาเราก็ต้องสร้างขึ้นมา ด้วยการเคี่ยวกรำของกัลยาณมิตรคือคณาจารย์ทั้งหลาย เป็นความร่วมมือกัน ในการทำวินิพนธ์ระหว่างท่านทั้งหลายกับอาจารย์ที่ปรึกษา ดินสอไม่ใช่มีแต่ไส้ ที่เหลาให้แหลมเอาไว้เขียน อีกด้านหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับไส้คือยางลบ เพราะการเขียนมีโอกาสผิดพลาด ยางลบเตือนว่า ผิด ก็ต้องแก้ไข ปรับปรุง ให้มันดีขึ้น ชีวิตมีลองถูกลองผิด แม้แต่จะจบดุษฎีบัณฑิตไปแล้ว เราก็ ต้องแก้ไขปรับปรุงตนเองตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ก็ยังเมตตา ปรับปรุงวิทยานิพนธ์ของเราเขียนใหม่ แต่ในชีวิตจริงโอกาสที่คนจะเมตตาให้เราแก้ไขปรับเปลี่ยนได้มีไม่ได้บ่อยนัก เพราะฉะนั้นก็ต้อง แม้จะมียางลบก็ใช้เท่าที่จำเป็น บัณฑิตแปลว่าผู้มีปัญญา คนฉลาด คนฉลาด มีสองประเภท ฉลาดธรรมดากับคนฉลาดกว่า
ว่าหลังจากนี้ไปท่านจะใช้ คุณค่าภายในในข้อที่4ไปทำประโยชน์ให้กับที่ใด นั่นต่างหาก ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจดุษฎีบัณฑิตต้องไม่หยุดทำประโยชน์ และใช้ความรู้ที่ท่านทั้งหลายได้จากสถาบันนี้ ไปสร้างคุณค่าให้กับสังคม เหมือนกับที่ รุ่นพี่ของท่านแต่มารับปริญญารุ่นเดียวกันเห็นมาหลายครั้ง หลวงพ่อแดง ท่านไม่หยุด ตั้งแต่การจัดการเชิงพุทธ น่าจะเป็นรุ่นหม้อ จบ ปริญญาตรีปริญญาโทจัดการเชิงพุทธ จนถึงปริญญาเอกแล้วก็มาศึกษาทาง รัฐประศาสนศาสตร์ แล้วนิติศาสตร์อีก แล้วท่านก็ไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นยังไปเปิดหลักสูตร ผู้นำท้องถิ่น แล้วก็ก่อนก็เลยเอามาเล่า คนอื่นไม่ได้เล่าเพราะไม่ได้นิมนต์ไป ดินสอจะมีคุณค่าจะต้องอยู่ในมือของผู้ใช้ และถ้าโชคดีไปอยู่ในสถาบันที่ดี เขาเรียกปฏิรูปประเทศ ดินสอนั้นก็ยิ่ง เจิดจรัส เขาสร้างมาเพื่อให้ใช้ มันถึงได้มีเหลี่ยมหกเหลี่ยมดินสอ เพื่อจับได้ ให้จับต้องได้ไม่ใช่เป็นดินสอลื่นๆใครจับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ข้อที่สอง ไม่หยุดเหลา เพราะใช้ไปแล้วมันก็ทื่อ มันต้องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ใช่ออกไปสอนก็ ใช้เรื่องเดิมๆที่เคยสอนเมื่อ10 ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังสอนอยู่ มันจะต้องอัปเดต งานก็เช่นเดียวกันอย่างที่ท่าน จบตรงนี้ก็ใช้ความรู้จากที่นี่ไปปรับปรุงงานของท่าน ข้อ3ดินสอมียางลบ แก้ไขปรับปรุงตนเองตลอดเวลา ถ้าเป็นไปได้ และข้อที่4อย่าลืมแก่นของดินสออยู่ที่คุณค่าภายในจิตใจ และสุดท้ายต้องไม่หยุดทำความเพียร ไม่หยุดทำความดีอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป การเฉลิมฉลอง ดุษฎีบัณฑิตใหม่ ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านทุกรูปทุกคน ได้บำเพ็ญให้เป็นไปร่วมกันนั้นจงมา รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ ทั้งท่านผู้บริหารคณาจารย์ ผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ หลักสูตรดุษฎีบัณฑิตทุกสาขา และดุษฎีบัณฑิตใหม่ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งปวง เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการตลอดกาลนานเทอญ
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสโสภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ นันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิเทปุเตนะเถระภุชเกนะ
ฮะ
อีก ลองดู เดี๋ยวขยับ พวกนี้ไปลงกันได้ไหม ขยับพวกนี้
เรียบร้อยครับผม
เอาเหรอโอเคไม่ต้องนั่งแล้วแล้วไป เชิญนะเชิญได้อยู่
หนึ่งสอง ครับผม
ทำไมเรียนด้วยกันเหรอ ฮะเรียนพร้อมกันมาเหรอ ว่า ประเทศไหน เอาเลยโอเคแจ้งก่อนนะ เอามีเอาเดี๋ยวต้นมาแทนต้นนั้น ต้นมา ต้นมาแทน เออเอามาเลย อันนี้แหละมาตัวยกมาด้วยมาด้วยยกผ้ามาด้วยผ้ามาด้วยเลย เอาตัวเดียวนี่แหละวางนี้แล้วอีกตัวหนึ่งจบแล้ว เอาตรงนี้เก้าอี้มา อะไรมาอีกตัวหนึ่งเออในงานนะ เอาเลยมา เอาอย่างนี้
4 3 2 1 ครับยิ้มให้ได้องศาสวยที่สุดครับ5 4 3 2 1กับกล้องที่2 5 4มีท่าเล่นนะครับ งั้นเขาไม่เอานี้พี่นิโรธนิมนต์นะครับจะเจอเชิญครับจะเจอ ขยับมานิดนึงด้านหน้า พร้อมนะครับจะเจอมานิดนึง 1 5 4 3 2รวมทั้งท่านผู้บริหารคณาจารย์ด้านใน เพื่อที่จะร่วมในส่วนภาคศาสนา ซึ่งก็คือการ คำบรรยาย แล้วก็เพื่อเป็น
ครับ ผู้สำเร็จการศึกษาท่านใดยังไม่ได้ถวายพวงมาลัยในกรณีและบัณฑิตท่านใดยังไม่ได้รับช่อดอกไม้ขอนิมนต์ท่านใดที่ยังไม่ ไรนะครับท่านใดยังไม่ได้รับช่อดอกไม้
รองศาสตราจารย์สุรพลสุริยพรหม ได้ มอบถวายพวงมาลิ พวงมะลิมาลาเพื่อ ศึกษา สาขาวิชา รัฐศาสตร์ รัฐประศาสน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่แต่ละท่านได้เข้ามาศึกษา ออกดอกออกผลได้เห็นดอกเห็นผลก็เป็นความชื่นใจและยินดี ก็คือต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้น ขออนุญาตประกาศ 2238 กทม ขออนุญาตท่านได้ขับได้ขยับรถ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกการจราจรต่อการ จอดรถ
ขอพูดนี้อาจารย์นั่นแหละอาจารย์นั่นแหละ รุ่นห้า หนึ่งสองสาม ภาพนี้10 บาท 10 บาทเด้อ10 บาท เอ้ย เรียบร้อย
เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองและก็แสดงดีกับท่าน ในส่วนของพระ
นี้ท่านศาสตราจารย์ดร.บุญธรรม ดอกไพศาลได้กรุณา ให้แง่คิดสรุปแล้วนะครับก็ขออนุญาตถือตามที่ท่านอาจารย์ได้กรุณา ให้แง่คิดแล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแสดงความยินดีจากครูบาอาจารย์ หรือพระคุณเจ้า แทน ถวายพระคุณเจ้าแต่ละรูปเลยเชิญอาจารย์ผู้เคนดอกไม้ท่านเป็นสัญลักษณ์ เชิญได้เลยครูบาอาจารย์ช่วยกันถวายดอกไม้พระคุณเจ้าทุกรูป
โก้งหาอะไรนะสวยเลยมุมนี้หนึ่ง สอง สาม ขอโทษนะครับ สาม
อาจารย์ดร.สุรพลสุริยพรหมผู้เป็นประธาน จะได้มากล่าวขอบคุณและมาแสดงความยินดีกับนิสิตที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ทุกท่านนะครับได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.บุญทันดอกไทยสงฆ์ได้กล่าวแสดงความยินดี
เป็นวันแห่งความสำเร็จ ท่านทั้งหลาย การเป็นด็อกเตอร์ คนกรีกโบราณเขาบอกว่า You are the guardian of society ท่านเป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ดูแลสังคม ประเทศชาติบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และก็จบปริญญาเอกอย่างสมบูรณ์ ด้วยภารกิจอันเข้มแข็ง ของนักศึกษาคณาจารย์ จึงทำให้เรามีวันนี้ จึงถือโอกาสนี้
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เลือกครับผม หนึ่ง สอง สอง ขออนุญาตเต็มตัวครับผม
สีเสื้อพอดีเลยอะ
หนึ่ง สอง
กราบนิมนต์
หนึ่ง สอง
ในช่วงเช้า ครับ นอกจากนั้นก็มีดร.พระครูสังฆรักษ์เอกวัฒน์ อภิโต ก็ได้ร่วมทำบุญ ในงานฉลองปริญญานี้เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ ประสาสนศาสตร์รุ่นที่ 8 นะครับ ก็มาผ่านไป เป็นจำนวนเงินร่วมบริจาค มีทั้ง ปัจจัยมาร่วมในการ
หนึ่ง สอง
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล
ขออนุญาต
และเครื่องดื่มนะครับ
หนึ่ง สอง
ประกอบด้วย นะ พระปลัด
จะแจ็คมาถ่ายรูปกัน เอามารับร่มหน่อย รับร่ม รับแผงหน้าตึกเนี่ย รับร่มหน่อย
หนึ่ง สอง ตรงนี้ก่อนนะครับอาจารย์ ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ
ครับผมครับ หนึ่ง สอง ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง ครับ
สอง อาจารย์ไม่เป็นไร อาจารย์ไม่ว่างวันนี้ อาจารย์ติดธุระด่วน
ฟังนะ อาจารย์บอกว่า ดีนะ สอบเป็นคนสุดท้าย ถ้าสอบเป็นคนแรกอาจารย์
อาจารย์ด้วย
อาจารย์เป็นเกียรติ ขอ อาจารย์อยู่นี่ โทษมาเลย โทษมาเลย
ชิดได้ไหมครับ ครับ หนึ่ง สอง